หืม กินอร่อยมากสักรอบ ไม่
โอ้ยนี่แกกันลุงฉันหลดจุดฉันจะเป็นราชาโจรสลัดเกียร์เซ อือเออเชื่อ
เฮ้ยจำได้แล้ว
ไอตอนนั้นเกียกะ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 แกนี่มันกระจอกจริงๆใคร ฉันคือคือ อะ ชัดชัดชาติยังไงอะเชื่อ
เราจำจำได้เออเราก็มีเบอร์ท่านชาชาชาตินี่นะแจ้งก็จะกัดตึ๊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 ด
เออทำงานเสร็จแล้วเหรอ อ้าวต้องปิดคลิปด้วย ลืมไป บ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ท่านชัชชาติ มีใครชอบท่านชัชชาติบ้าง กดไลค์มา